ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อไหวคนเดิมครับมื้อนี้พ่อไหวกะมาตามต่อให้อยู่ที่อ่าวังนาคาหนึ่งเนาะครับเนาะวังนาคาหนึ่งที่อ่างวดที่แล้วให้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเอ่อเพิ่นถือกันเบิดหมู่บ้านครับได้ผู้ละแสนสองแสนผู้ละสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแล้วแต่ผู้อ่ามีทุนหน่อยทุนหลายมื้อนี้ก็เข้ามาอ่าติดตามต่ออยู่กับช่องพ่อไหวคนเดิมนะครับเด้ออ่า ผู้ใดที่เข้ามาชมพ่อไหวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พ่อไหวกำลังแรงใจที่ดีที่สุดคือการกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วก็เลยสิให้เบิ่งบรรยากาศก่อนครับบรรยากาศภายในวัดเพิ่นกำลังสิ ปรับปรุงครับบอกง่ายๆว่าเพิ่นที่กำลังสิปรับปรุง วังนาคาครับคือให้ให้ให้มันดูดีกว่าเก่านะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วก็เพิ่งเป็นงวดแรกที่ผ่านไปเข้ามาแต่ว่าเพิ่นอาจารย์ได้ครับเป็นงวดแรกแต่ว่าของพ่ออุดมหันเพิ่นให้มาเพิ่นติดได้มากันหกหางวดแล้วครับ หางวดหกงวดแล้วครับนะ เพิ่นบ่เคยพลาดจักเที่ยนะครับหลวงพ่ออุดมเอ้ยคุณพ่อครับบ่เป็นหลวงพ่อเด้ครับเด้อคุณพ่อครับเป็นคุณพ่ออ่าเป็นพี่ชายของเพิ่นหลวงพ่ออีกเทื่อนึงนะครับเนาะอ่าซึ่งเพิ่นก็มา ให้อ่าทางปู่เนี่ยก็ไปบอกเพิ่นอยู่ทุกงวดครับเพิ่นก็ได้มาติดต่อกันทุกงวดทุกงวดนะครับเนาะอ่านี่คือบรรยากาศของวังนาคาครับวังนาคาที่เพิ่นกำลังก่อสร้างขึ้นนะครับอยู่อยู่ ไกลๆพุ่นละครับก็สิบ่ทันได้เห็นปานใดเนาะอ่าฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำก็สิขึ้นหลายอยู่ครับวังนาคาเฮาก็สิมีน้ำอยู่เนาะบัดนี้เฮาสิเข้าไป อ่าคุยกับหลวงพ่อเบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดที่สิอ่า ให้ อีหยังไว้ก่อนบ่เนาะครับเนาะเพิ่นมีนิมิตอีหยังดีบ่เฮาก็สิไป อ่าเบิ่งนะครับไปถามไปสอบถามเพิ่นอ่าหลังจากมื้อนั้นมาอ่าเพิ่นก็เฮ็ดเอ่อ นี่ครับศาลาน้อยนะครับศาลาน้อยมีคนถือเลขแล้วเพิ่นก็มาคดมาเฮ็ดให้เพิ่นครับ ศาลาหลังนี้ก็พร้อมเตียงพร้อมแคร่อีหยังต่างๆครับเนาะ อ่ามาเฮ็ดใหม่ให้เนาะครับเพิ่นก็ได้เป็นศาลานั่งพักโอ้ดีขนาดบัดนี้ครับงามขนาด อ่าเสาสี่ต้น <laughs> ได้เสาสี่ต้นมาพอดีเลยอ่า คือเสาสี่ต้นนี้มาจาก อ่าเลขสิบสี่นะครับเด้อคือเพิ่นบอกว่าอ่า อ่าอยากได้อยากได้ศาลาหลังหนึ่งเสาสี่ต้นนะครับเนาะแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นจั่วขึ้นนะครับเป็นจั่วขึ้นทั้งนั้นผู้โชคดีเพิ่นก็ตีเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งเสาเพิ่นก็ให้สี่มาอยู่แล้วนะครับเอาซื้อ เสาสี่ต้นนะครับเพิ่นก็ให้สี่มาอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็เลยได้เลขที่มาหนึ่งสี่แต่ว่าสามตัวหันเป็นของอ่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อเพิ่น นิมิตได้ครับนิมิตได้จาก อ่า จากปู่ครับปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเพิ่นนิมิตได้เพิ่นก็มา เอาลงให้นะครับเพิ่นก็มาอ่า บอกนิมิต อ่ากับ แอดมินนี่แหละครับแอดมินก็เลยไปตีใส่นะครับเนาะอ่าเพิ่นก็ได้เข้ามา สามตัวตรงๆเลยครับอันนี้ก็เป็นที่มาของอ่าชุดที่แล้วของหลวงพ่อเนาะครับเนาะแต่ว่า ของคุณพ่ออุดมมันติดตามไว้นะครับเด้อเพิ่น เข้ามาหางวดหกงวดแล้วครับตามตอนนี้งวดที่หกที่เจ็ดนี่ครับ นี่เข้ามาเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมาบ่บุพ่ออุดมก็ได้อืม ก็สิได้ มา คุยมาจากับหลวงพ่อเพิ่นมีแนวทางอะไรเฮาเนาะครับเนาะอืม ก็สิเฮาสิได้เบิ่งครับสิได้ เอาไป พิจารณานะครับโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทำทางช่องนี่ทำไปเป็นแนวทางซื่อครับบ่ได้สนับสนุนให้การเล่นพนันอ่าส่วนทางนี้พอไหวกับบ่ทันยางไม้เกียรติเด้อครับทางนี้ ยางมาเบิ่งครับ ข้างวังนาคาเนาะครับเนาะ บ่ได้ยางมาเบิ่งเกียไปพอไหวสิพายางเบิ่งบรรยากาศครับ อ่าเบิ่งบรรยากาศเพิ่นนี่แหละครับเพิ่นสิปัดปรับปรุงขึ้นมาครับ อ่าเพราะว่ามัน ก็ทรุดโทรมลงไปหลายบอกยังไงอ่ามันทรุดโทรมลงไปหลายเพิ่นก็สิมาปรับปรุงใหม่ อ่าหม้องนี้ก็สิปรับปรับปรุงเฮ็ดขึ้นอ่าเป็นเอาพระพุทธรูปไปหยังมาก่อพระพุทธรูปขึ้นต่างๆเนาะครับเนาะสิได้มาให้คนเคารพบูชานะอันนี้เขตบริเวณ อ่า ป่าครับยังเป็นป่าอยู่นะนะครับนะเป็นป่าเป็นโคกอยู่ครับ อ่าก็สมชื่อนะครับมีสลงศาลาอยู่ข้างๆอ่านี่แหละครับหม่องเพิ่นสิปรับปรุงครับ เอาไอ้พายางเมืองครับครับ อ่าที่เหลียวเห็นก็เขียวอยู่ผุดคือว่างคืออ่าเกาะนะครับเรียกเป็นเกาะ เรียกว่าเกาะ วังนาคาหนึ่งครับไปขึ้นไปเบิ่งเพิ่นกระทางปลาทางหยังออกกันเนาะครับเนาะอันนี้ขอบกั้วขอบสระนี่ ขอบตัวนี้เพิ่นก็สิมาแต่งขึ้นครับเฮ็ดดีๆครับนั่นครับวังนาคา เป็นวังนาคาของปูเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นมาให้ เขาเขาสามตัวตรงๆเลยครับ เราก็มาตามติดต่อตามต่ออีกว่า อ่า ปูเพิ่นสิให้แนวทางแบบไอ้ ความที่สิอ่า ให้เป็นแนวทางไว้ก่อนนะนะครับ มันเพิ่นสิมีแนวทางให้ก่อนบ่ อ่ะไป บาดนี้เขาไว้สิพาเขาไปกราบอ่า คารวะกราบไหว้ปู่เนาะครับเนาะ ตามเข้าไปไปครับข้าง บรรยากาศ รอบๆวัดเอา ก็ลืมเบิ่ง <laughs> ลืมเบิ่งอ่ะไปครับย่างไปครับปู่เพิ่นกำลังเพิ่นสันเสาเสร็จพอดีเนาะครับเนาะมา มาเพิ่นสันเสาเสร็จพอดี อืมเอาไปครับตามไปครับตามไป
อืม เออ
โอ้ยบัดนี้สุเอ่อได้ศาลาหลังใหม่แล้วเย็นแล้วดีเนาะปู่เนาะ
เออ อืม
เออ
มองเย็นมันอยู่
อืมซุ่มเย็นได้ได้
อ่ะ
มองรับแขกดีพอดีเลย
เพราะว่าโยมพี่ชายไปซื้อ
เออ
แค่มาให้
ครับ
อืมขี่รถไปซื้อแค่มาแต่พูนจนเพื่อมันถือ
โอ้อันแค่
สี่พันมา
อันเนี้ย
ขายแมนอืม
เอ้าเฮาคือบ่เฮ็ดเอาปู่มันบ่เฮ็ดยากเลยนะ
คือเรา บ่มีเวลา
โอ้ครับครับโอ้ใส่รถมามันบ่อนของละงามๆปาดอืม
บ่เฮ็ด ราคาไปขายยา ก็กายใส่รถมาล่ะขวางมาจังซี่ <laughs> กายพากันกายมาโลด <laughs>
ครับอืม เอาคันนี้บ่ไปใส่
แม่น
ปาดตัวเออ
นั่นตะแคงมา
เออ
นั่นตะแคงมา
ตะแคงมาเลย โอ้บ่ได้
ตะแคงพิงด้านนี้
ขี่ขี่ยากปานหยังน่ะมันหนัก
อืมมาจะถึง
อืม
พิงไปถึงสายจังซี่นะ
เออๆๆ
แข้งลงไปทางหนึ่งโผล่ไปจักหน่อย
ครับครับ อืมบ่จักหน่อยแหล้วมันหลายเติบแล้ว
มันมันมันไป มันไปทางนี้มันรถบ่ค่อยหลาย
ครับ
มันเสร็จแล้วเพิ่มหู
อืมครับครับอืม
มันคือยังเงินไปทางรถก็บ่ค่อยมีละเดี๋ยวนี้
ครับ
รถบ่ค่อยแล่นคือเก่า
อืมจักเท่าใดล่ะปู่นี่ราคาเท่าใดนี่
สี่พันห้าว่าซั่น
โอ
ข้องเขาเจ้าก็เลยลดให้ห้าร้อย
เออเฮาไม้เฮาหลายๆอยู่นี่คันเฮามีเวลาเนาะเฮ็ดเอาเนาะอืม
เขาเจ้าว่าไม้พระ แม่นบ่มีไม้เดี๋ยวนี้
ครับถ้ามีเวลาเฮาก็เฮ็ดเอาได้
อืม แม่น
อืม
ที่แรกแล้วก็ว่าจะไปซื้อเหล็กซื้อหยังมาแล้วมันหยากก็เลยเราเข้าไปขายยา
<laughs> เออ
ขายยาแก้ปวดแข้งปวดขาเราขาย้ดี
โอ ครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดยาต้มขายบ่ครับ
ทางเบิ่งบริษัทเขามาให้
เนี่ยครับ อืมๆๆๆ
ทางพระเฮ็ดอยู่ทางขอนแก่นนี่หยังเจ้าส่งมาให้ขาย
ครับครับครับอืม
ขายบ่คือ
อืม
ขายดีตัวยาเรา
แม่นนี่ดอกคนปวดหลังปวดเอวหลายเด้ทุกมื้อปวดแข้งปวดขาหลาย
เออ เออสองอย่างคู่กัน ที่แรกก็ปวดขาปั่นขามาอยู่นี่ผู้ป่วยปวดขาต้องนวดทุกมื้อ
<laughs> เออ ครับ
วันนี้เอาเหล้ายามาให้กินสองขวดโทษบ่ได้นวดแต่มื้อแต่เหล้ามาให้
ครับ ครับอันแล้วอันบัดนี้เฮาอันตั้งแต่หันมาได้นิมิตอิหยังบ่ล่ะปู่
โอ้ยมีนิมิตมื้อคืนนี่
โอ้
มามีนิมิตมื้อคืนมีนิมิตมื้อคืนนี่อยู่ว่า
อืม ครับ อืม
มีคนมาตักเอากุ้งอยู่ในสระนี่ล่ะหลายหลายกุ้ง
เออ
<coughs> มีผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ครับ ครับ
เป็นผู้หญิงมาตักเอากุ้งโอ้ยอย่างเดียวเบิ่งมันก็มาสอนสวิงอะครับ
ครับ
ตาเก่าตาเก่ามีแต่กุ้งเต็มอยู่
โอ้
เออที่เป็นพื้นที่อั่น
อืม อืม
ที่เก่าที่โบราณเด้ว่าซั่น
ครับอืม
แต่ว่าเป็นพื้นที่ของปูนล่ะ
ครับ
พื้นที่หม้องแต่ว่ามันสิกว้าง
อืม ครับ
หนองน้ำมันสิกว้าง
กว้างกว่านี้ว่าเถาะอืมในความฝันน่ะ
ขวาง แม่น มันสิกว้างแม่นมันสิเป็นคลองอ้อมอ้อม
เออครับ ครับ อืมครับครับ
แล้วเจ้าก็เอาสวิงมาตักกุ้งกันเต็มได้แต่กุ้งเต็มอยู่
โอ้
อืมเออมีแต่มีแต่ผู้หญิงดอกมาตัก
ครับโอ้มันคือสิฝันดีเนาะบัดเนาะ
อืม เออ ไปตักเอากุ้งเต็มตักขึ้นมาสิกุ้งเต็มกุ้งเต็มแล้วเทลงเทลงมีแต่กุ้ง
อืมอืม ครับ อืม ครับ
อืมโอ้ว่ะ
<chuckles>
มันหลายบ่ดีตัวซั่นโอ้หลายเออมาแต่ไสเป็นมีบ่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิง
โอ้จักมาแต่ไสวะติอืม ครับมีแต่ผู้หญิงมาบ่ครับอืม
เออมีแต่ผู้หญิงมาตัก สองสามคนมามาตักโอ้
อืม
บ่อึดเจ้ากินอยู่นี่เขาว่า
อืม
อยากกินนี่ตักเอาโลดปลาก็เบิดเทั้งปลาเทั้งกุ้งแต่ว่าเขาเจ้าเอาแต่กุ้ง
เออ เออ เอาแตะกุ้งอย่างเดียว
มีฝันเมื่อคืนแม่น
อืมโอ้ได้แตะกุ้งอย่างเดียว
<coughs> มีฝัน
ปัดปัด
อืม
โอ้ได้แนวทางระบาดนี่
อืม
ส่วนเด็กหน่อยส่วนว่าผมว่าผมสิถ่ายอยู่ปั๊มปตทดอกฟ้าว่าท่าน
บ่เขาบ่
ครับ
อยู่ข้างนอกก็บ่อยู่บ่รับโทรศัพท์
ครับ
อืม เด็กมันหน่อยอยู่
ครับ
ว่าเขาเจ้าว่าแม่งูส่วงออกมาหาว่าซั่นเพิ่นนี่เคย้เป็น
โอ
ลูกเป็นหลานเพิ่นออกมาคนอื่นบ่แล่นนะนำแต่ผู้เดียว
เออ
งูตัวนั้น
ครับ
นำโดดนำเกี่ยวนำตรงนี้ก็ย้านเนาะเด็กน้อยตะกี้
เออแม่นแหละครับเพราะว่าถ้าพูดเด็กน้อยผู้ใหญ่แล้วย้อนหมดแล้วครับ
อืม ย่างลงไปย่างลงไปหม้องกะโหลงเราพุ่นน่ะ
ครับ
หม้องที่มันมีกะโหลงที่มันไปนอนอยู่ในกะโหลงตะกี้หลวงปู่อั่น
ครับครับอืม
เราไปอั่นนั่นทั้งลุม
ครับ อยากได้ตัวหนึงวันนี้คนเนี่ยเออ
เออ
อันนี้เป็นเป็นการนิมิตฝันของหลวงพ่อนะครับนิมิตเมื่อคืนนี่ครับนิมิตเมื่อคืนนี่อ่าเป็นนิมิตว่ามีมีแต่ผู้หญิงครับมาสอนเอากุ้งนะครับ อ่าภาษาอีสานเขาสอนกุ้งอ่าการภาษากลางเขาก็สิเอิ้นว่าอ่า ตักกุ้ง ใช้สวิงตักกุ้งนะครับ อันนี้คือภาษาอีสานเขาเอาว่าเอาวิงสอนกุ้งนะครับเนาะอ่า อ่าใช้ใช้สวิงตักกุ้งขึ้นมานะครับมีแต่ผู้หญิงนะครับ อ่าผู้หญิง สามสี่คนว่างั้นนะครับ เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยได้กุ้งเยอะว่าว่ากุ้งอยู่ข้างในนี้มันเยอะอ่ามันเยอะก็เลยว่าอาจจะหาอยู่หากินกุ้งปลาหอยหอยนี่เยอะแยะเลยอยู่ที่วังนาคาหนึ่งนี่ครับ ที่วังนาคาหนึ่งนะครับอันนี้พอไหวก็มาพอดีวันนี้ก็มาชวนหลวงพ่อที่จะไปเดินทางไปต่อที่ ถ้ำงูสวงครับถ้ำงูสวงคลิปต่อไปชมพ่อไหวตามตามคลิปตาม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 ต่อพ่อไหวไปเรื่อยนะครับถ้ำงูสวงครับ จะพา ขึ้นป่าขึ้นเขาไปครับ ไปป่าช้าอะไรต่างๆนั่นแหละเพราะว่ามันจะห่างไกลกับโควิดเราจะเข้าตัวในเมืองไม่ได้คนมันเยอะนะครับนะเออคนมันหลายครับเขาเมืองกับคนหลายก็เลยไปน้ำปลาน้ำปูน้ำผาไปก่อนช่วงนี้นะครับเดินทางไปเรื่อยๆอันนี้เอาไว้เป็นแนวทางก่อนเด้อครับเด้อคือหลวงพ่อย้ำว่าวันที่ยี่สิบเก้าครับ วันที่ยี่สิบเก้าค่อยมาอ่าเอามากระคักก่อนครับเพราะว่าเพิ่นปูเพิ่นสิมา มาลงมือนั่นครับมามามานิมิตให้มือนั่นครับ อ่าแล้วก็ติดตามพ่ออุดมนำอีกทีนึงครับเพราะว่าพ่ออุดมเพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิไปหาแต่พ่ออุดมนะครับ ไปหาแต่ พ่ออุดมก็สิได้มาแต่ว่าพ่ออุดมให้แนวทางมาแล้วครับเด้อ ของพ่ออุดมนี่วันสาม ศูนย์ห้าบ่ ห้าศูนย์สามนะครับของพ่ออุดมเนาะเดี๋ยวพ่อสิลงของพ่ออุดมไปอีกทีนึงนะครับแล้วก็ลงลงไปพร้อมๆกันนี่แหละครับให้เห็นกันชัดๆเลย ว่าอันนี้อันนี้ของหลวงพ่อเพิ่นเป็นแนวทางไปก่อนคือความฝันของคนนี่มีทุกทุกคนนะครับเนาะไผกับฝันหมดแต่ละฝันแต่ละคนนี่สิบ่คือกันครับฝันจริงบ่ฝันบ่จริงบ่อ่าแต่ว่าเพิ่นหลวงพ่อนี่เพิ่นนิมิตนี่อ่าเป๊ะๆเด้ครับเพิ่นบ่ก็บ่เคยพลาดจักเที่ยคำนิมิตของเพิ่นเนาะอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมครับเพราะว่า ตามช่องที่ช่องเฮานี่เฮ็ดเป็นแนวทางครับบ่ได้สนับสนุนให้การเล่นพนันเอ่อก็ ต่างๆนะครับเนาะที่ว่างหน้าขี้เอาว่างหน้าค่าหนึ่งครับว่างหน้าค่าหนึ่งพอไหวกับวัดแต่ว่างหน้าขี้หน้าขี้หน้าค่ากับอันเดียวกันแล้วครับอ่าอยู่ เดี๋ยวพอไหวก็สิติดตามให้เรื่อยนะครับเด้ออ่าผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไหวอ่าเบิ่งช่องพอไหวไปเรื่อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนอ่าหวัดดีครับหวัดดีอย่างงามๆครับ